Howdy สวัสดีครับ ผมโจอาชนัยจากช่องคาวบอยไทยก็ได้ วันนี้คุณจะอยู่กับรายการ Horseman for You รายการที่ทำให้คุณเป็นคนคูลๆแบบคาวบอยได้ครับ ครับ ผมชื่อโจอาชนัยธรรมนิยายนะครับ เป็น instructor ของ OK Corral เขาใหญ่นะครับ เป็นนักเรียนประกาศนียบัตรจาก Canyon View Equestrian College หรือวิทยาลัย ซี อี ซี จากรัฐโอเรกอนนะครับ เป็นวิทยาลัยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับม้าแบบครบวงจรทั้งในรูปแบบของ Western และ English นะครับ ภาคในภาคปฏิบัติของ Western เนี่ย พูดกันในเรื่องเบื้องต้นทั้งเป็น Western Theory คือการขี่พื้นฐานของ Western และก็เป็นในรูปแบบของ Cutting Roping เป็นวิทยาลัยเกี่ยวกับม้าที่ให้ความรู้แบบม้าแบบครบวงจร ในรูปแบบของการขี่ฝึกสอนนะครับ ในภาคของ Western ดีกว่าครับ ที่เราจะมาเจาะประเด็นกันนำมาเป็นความรู้ให้ทุกท่านในวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง Western Theory เบื้องต้นในรายการนะครับ จะเป็น Western Theory หมายถึงพื้นฐานการขี่แบบ Western ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ใน step ต่อไปของ Cutting Roping Barrel Racing Pole Bending หรือในขั้นสูงคือการขี่ Reining นะครับ ทั้งนี้ในภาควิชาปฏิบัติเราจะเริ่มจากคลาสของการทำ groundwork การอนุบาลม้านะครับ การทำ groundwork การอนุบาลม้า หรือในส่วนภาคของการขี่ที่เราเรียกมันว่า breaking and training ในภาคปฏิบัติโดยรวม เป็นพื้นฐานที่ท่านสามารถนำไปต่อยอดได้และใช้งานได้จริงนะครับผม และส่วนองค์ความรู้ที่ท่านจะได้จากรายการนี้นะครับผม เป็นความรู้เกี่ยวกับการฝึกม้า breaking training การฝึกม้าเบื้องต้น และไลฟ์สไตล์ที่หาดูได้ยากมากๆครับ เพราะจะนำเสนอในรูปแบบไลฟ์สไตล์แบบคาวบอยเมืองไทย และในรูปแบบคาวบอยในการใช้ชีวิตในอเมริกาแบบของจริง real life ของคาวบอยไทยในอเมริกาโดยผ่านจากผมเองนะครับ และสำหรับท่านที่มีคำถามอยู่ในใจนะครับ ว่าวิธีการฝึกม้าต่างๆ หรือวิธีการทำงานเกี่ยวกับม้าเพิ่งเริ่มเลี้ยงม้าในเบื้องต้น เราควรมีองค์ความรู้ในด้านใดบ้าง สามารถส่งข้อความเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านทาง Channel YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ แล้วก็มี ไอ จี Page สามารถผ่านช่องทางของทางแอดมินอย่างคุณปอนได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการฝึกม้าแบบ Horsemanship ในรูปแบบฉบับของ ซี เอช เอ นะครับ เป็นสมาคม Certificate Horsemanship Association ที่มีมากว่า ห้าสิบ ปีจากรัฐเคนตักกี้ในอเมริกานะครับ ที่มีการสอบ Certify ในในระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาตลอดเวลาทุกปีทุกเดือนและในเกือบทุกๆรัฐของประเทศสหรัฐนะครับ ที่มีการ Certify หรือการทำการทดสอบว่าคุณมีศักยภาพในการทำงานเกี่ยวกับ Horsemanship มากแค่ไหนครับผมทั้งในรูปแบบการฝึกในรูปแบบฉบับของ ซี เอช เอ หรือ Certificate Horsemanship Association ของ ยู เอส เอ นั้น จะเป็นรูปแบบการฝึกม้าที่ได้มาตรฐานแบบสากล และท่านสามารถนำไปใช้ชีวิตในประจำวันได้จริง ที่ทำให้เกิดความปลอดภัย และเป็นไปตามขั้นลำดับแบบ step by step ท่านสามารถเรียนรู้ผ่านจากช่องทางของ Channel นี้ได้เลยนะครับทีนี้ถ้าต้องการให้ผมไปฝึกม้าให้คุณ หรือขอความรู้ผ่านจากผม ติดต่อเข้ามาทางช่องทางที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมหรือสามารถทักมาคุยรายละเอียดผ่านจากเพจของคุณปอนหรือผมโดยส่วนตัวได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในรายการของคุณไว้ด้วยนะครับผมและสุดท้ายนี้ครับก่อนจะจากกันไป ผมบอกคุณก่อนนะครับว่าใครไม่บอย แต่คาวบอยนะครับ